ครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม วันนี้ก็จะเอาสายเอ็นนะครับผมตัวสุดยอดเลยนะครับผมตัวนี้มานำเสนอนะครับผม ตัวนี้เป็น เอ็นเบิร์คเลย์นะครับผมโปรสเปคโคมนะครับผมหรือสีส้มนี่เลยนะครับผม นะครับ นะฮะไอตัวนี้นะครับผมมันดียังไงนะครับผม คนถามหากันเยอะมากเลยนะครับผมสีส้มนะครับผมตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้นะครับผมผลิตจากในอเมริกาเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับผม มีไม่กี่ตัวนะครับผมที่ผลิตในอเมริกาเลยนะครับผม นะเป็นม้วนใหญ่นะครับผมตัวนี้ม้วนใหญ่ ม้วนขนาดหนึ่งปอนด์นะครับผมนะฮะชั่งเป็นน้ำหนักนะครับผมน้ำหนักของเนื้อเอ็นนะครับผม นะฮะตัวนี้นะครับผมผลิตจากโคโพลิเมอร์นะครับโมโนฟิลาเมนต์นะครับผม นะฮะ ตัวนี้เป็นเอ็นเต็มนะครับผมเอ็นเต็ม นะครับไม่ใช่เอ็นโหลดนะครับเป็นเอ็นเต็มนะครับผม นะฮะทนแรงฉุดกระชากนะครับผมได้มากกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับมากที่สุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะฮะการใช้งานนะครับผม ยาวนานนะครับผมอายุการใช้งานถือว่ายาวนานมากเลยนะครับตัวนี้ นะฮะทนแรงขีดข่วนได้เป็นอย่างดี นะครับผมก็คือตกข้างต่อเลยนะครับผมนะฮะ บาดต่อได้อย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะครับผมยืดหยุ่นก็น้อยด้วยเลยนะครับผม นะฮะตัวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดที่สุดเลยนะครับผมของ เอ็น นะครับผม นะของเบิร์คเล่นะครับผม นะตัวนี้นะครับที่จะเข้ามามีสามขนาดนะครับผม มีขนาดยี่สิบห้าปอนด์นะครับผม นะยี่สิบห้าปอนด์นะฮะหน้าตัด ศูนย์จุดห้าสาม นะครับผม ศูนย์จุดห้าสาม หรือ หกสิบสาม นี่เลยนะครับผม ห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามนะครับผม นะฮะ ความยาว หนึ่งพันหกร้อยเก้า เมตรนะครับผม นะอันนี้ยี่สิบห้าปอนด์ นะฮะแล้วก็จะมีสามสิบปอนด์นะครับผม สามสิบปอนด์หน้าตัด ศูนย์จุดห้าแปด นะครับผม ความยาว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เมตร นะฮะ นะฮะ หมวนใหญ่นะครับผมแล้วก็จะมีอีกขนาดนึงก็เป็นสี่สิบปอนด์นะครับผม สี่สิบปอนด์นะฮะหน้าตัด ศูนย์จุดหกหก นะครับผม นะเป็นเอ็นเต็มนะครับเป็นเอ็นเส้นเต็มนะครับผม ความยาวอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบหกเมตรนะครับผม นะฮะใครมีรอกเยอะๆนะฮะเหมาะมากเลยนะครับไม่ต้องซื้อม้วนเล็กนะครับผม มาซื้อม้วนใหญ่ดีกว่านะครับผมคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับผม ราคาจำหน่ายนะครับราคาจำหน่าย นะฮะราคาเท่ากันหมดนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะฮะก็ตกประมาณเมตรละประมาณ บาทนิดๆนะครับผมพวกเนี้ย ถ้าเทียบเป็นเมตรแล้วถือว่าถูกนะครับผมเมตรเมตรละประมาณเมตรละประมาณบาทนิดๆนะครับผมไม่ถึงสองบาทนะครับผม นะค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม นะฮะ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะ ชุดนี้ก็มีจองบ้างแล้วนะครับผมสี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์นะครับมีจองมาบ้างแล้วนะครับผมของเพิ่งเข้ามานะครับผม ส่วนขนาดอื่นนะฮะที่เดี๋ยวก็จะกำลังสั่งมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม นะฮะ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม เป็นของนำเข้ามานะครับผม นะฮะ นี่เลยนะครับผม Tackle Master นะครับผม นะฮะ มีใบนำเข้าครบไปเลยนะครับผมนำเข้าโดยบริษัท นะครับ Tackle Master นะครับผมจำกัดนะครับผมเสียภาษีโดยถูกต้องเลยนะครับผม นะฮะ ใช้งานไม่ต้องกลัวผิดกฎหมายนะครับผม นะฮะ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะฮะ สามารถสั่งสินค้าได้นะครับผมเบอร์โทรเดี๋ยวก็เดี๋ยวบอกให้นะครับก็ได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปดนะครับผมหนึ่ง หก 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 หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับโทรสั่งได้เลยนะครับผม นะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม นะใน Shopee ก็มีนะครับผมเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับผม นะฮะหรือก็เฟซก็พานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผม นะหรือไลน์ก็ไลน์ก็เท่ากับเบอร์โทรเหมือนกันนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับมาดูของจริงนะครับวิดีโอคอลคุยกันได้เลยนะครับผม ดูของจริงได้เลยนะครับผม นะฮะตัวนี้ โปรสเปคโคมนะครับผม พรีเมียมนะครับผม ถือว่าเป็นเกรดสูงเลยนะครับตัวนี้ผลิตในอเมริกาฝากไว้ด้วยนะครับผม นะฮะ ตกข้างตอนะครับผมตอเยอะๆทนแรงบาดแรงขวดอย่างดีเลยนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ